ซื้อไม่ซื้อผมไม่รู้ แต่ว่าลูกค้าขอดูผมก็จัดให้ครับผมวันนี้พามามุดดูช่วงล่าง Suzuki XL7 นะครับ7ที่นั่งขนาดใหญ่ชื่อก็บอกอยู่แล้ว 7 ก็คือ 7 seat นะครับ 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ XL ก็คือไซส์นะครับ ไซส์ของเขาใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ลูกค้าที่สนใจรถคันนี้ก็เรียนเชิญลองพิจารณาดูนะครับ ช่วงล่างรถเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยนะ ในความคิดของผมนะ แต่ว่าน้อยคนนะที่จะได้มาดูด้านใต้รถนะครับ ส่วนใหญ่เราไปดูรถเราก็ดูภายนอกภายในผิวพรรณใช้ได้ภายในสะอาดก็จบแล้วนะครับ แต่ช่วงล่างเราไม่ค่อยได้มามุดดูกันแบบนี้หรอกนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครไม่เคยดู ช่วงล่างรถก่อนซื้อเลย ผมก็อยากให้ลองมาดูด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผมแพร่มไปตั้งยาวนะครับ ก็คือเรื่องของการล้างช่วงล่าง นะครับ ที่ร้านเป็นศูนย์พ่นกันสนิมนะครับ เราใช้น้ำยาพ่นกันสนิมของ TOA Shinto นะครับ ดังนั้นรถ ที่ร้านทุกคันเนี่ยเราจะทำการพ่นกันสนิมให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีลูกค้าหลายรายก็จะชอบเกาหัวนะครับ แล้วก็ทำคิ้วตึงๆขมวดขึ้นด้านบน แล้วก็ถามว่าทำไมต้องพ่นกันสนิมอะรถเป็นสนิมหรือเปล่า ผมก็อยากให้มาดูมาชมด้วยกันแบบนี้นะครับ ลองดูครับ อันนี้คือยังไม่ได้ทำอะไรแค่ล้างช่วงล่างให้มันสะอาดสะอ้านนะครับ ลองดูครับว่ามันเป็นสนิมไหม เท่าที่เห็นเนี่ยก็ไม่ได้มีสนิมอะไรนะครับ มันจะมีพวกสนิมผิวที่มันเป็นจุดเล็กๆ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 แบบเล็กมาก อันนั้นถือว่าเป็นปกตินะครับ โดยเฉพาะหน้าสัมผัสหรือหน้าปะทะเวลาที่เราขับรถไปด้านหน้าเนี่ย พวกหินทรายอะไรต่างๆ มันปลิวโดนช่วงล่างรถ มันมีโอกาสครับที่ทำให้ตัวคันหน้าปีกนกหน้าเนี่ยมันเป็นสะเก็ดสะเก็ดได้จากการกระเทาะของหินที่มันดีดกระเด็นมาโดนแป๊ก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 เนี่ยแหละนะครับ แต่การที่เราจะซีเรียสให้เราซีเรียสเรื่องสนิมที่มันแบบว่าผุพังนะครับ โครงสร้างเหล็กเกิดความเสียหายหรืออ่อนแอลงไปอันนั้นน่ะซีเรียสนะครับ อ่ะไหนๆก็ยกขึ้นดูช่วงล่างแล้วเราก็มาตรวจสอบสภาพเพิ่มเติมกันนะครับ อันนี้คือข้อดีข้อที่2ของการ พ่นกันสนิมนะครับ ก็คือเราได้ตรวจสอบสภาพช่วงล่างไปด้วยในตัว อะไรที่เรามองไม่เห็นจากด้านบน และเรามองเห็นจากด้านล่างได้มันก็คือความปลอดภัยทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูเรื่องของโครงสร้างนะครับ คานหน้าตัวตั้งนะครับ ที่รับคานใต้หม้อน้ำนะครับ หรือหัวแชสซีด้านหน้าที่รับตัวกันชนไฟเบอร์ต่างๆนานานะครับ เราก็ตรวจสอบจุดอาร์คได้ว่ามันเคยชนมาไหมมันเคยดึงไหมมันเคยเคาะซ่อมมันเคยเชื่อมใหม่ไหมพวกเนี้ยตรวจได้นะครับ หรือแม้กระทั่งอ่างน้ำมันเครื่องนะครับซีล ตัวลูกเกียร์นะครับ มีน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องรั่วไหมเยอะไหมหยดย้อยไหมนะครับยางหุ้มเพลาขับล่ะเป็นไงฉีกขาดหรือเปล่า สภาพลูกหมากต่างๆ ไม่ว่าจะกันโคลงลูกหมากปีกนกนะครับ ต่างๆ นานาเนี่ยเราก็ตรวจสอบได้หมดนะครับว่ามันอยู่ในสภาพไหนมันสมบูรณ์หรือไม่นะครับเนี่ย ตัวน็อตยึดคานกลางปีกนกหน้าเห็นไหม color mark ที่เขาแต้มจากโรงงานที่ประกอบมาก็ยังอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ตัว ไม้ตีกลองนะครับ ตัวแขน rack นะครับ ตัวยางหุ้มเพลาขับ ตัวนอกที่ติดกับตัวดุมล้อนะครับ หรือโช้คอัพต่างๆนะครับ ไม่มีน้ำมันไม่มีจระบีไม่มีอะไรรั่วซึม ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับเนี่ยตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าเวลาเราขับไปมันมีโอกาสที่หินมันกระเด็นใส่นึกออกไหมครับ เวลารถวิ่งไปปั๊บทรายกระเด็นใส่แล้วเราขับรถกันเท่าไหร่100 120นะครับมันปลิวมาใส่แต๊ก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  ต่อให้โรงงานเขาชุบกันสนิมตัวปีกนกมาเป็นอย่างดีถูกไหมแต่โดนหินกระเทาะทุกวันทุกวัน มันก็เกิดริ้วรอยเกิดบาดแผลขึ้นได้นะครับ ฉะนั้นการพ่นกันสนิมเนี่ยมันเป็นการปกป้องนะครับ มันไม่ใช่การมาแก้ไขหรือปกปิดในมุมมองของผมนะเนี่ยคุณลองดูเอานะครับชายล่างด้านขวาตะกี้ที่ให้ดูกับชายล่างด้านซ้ายที่ตอนนี้กำลังดูอยู่เห็นไหมจุด arc จุด spot จากโรงงานมาเดิมๆแบบไหนนะครับรถโครงสร้างดีหรือไม่เนี่ยเราตรวจสอบกันได้เลยนะครับล้างช่วงล่างออกมาสะอาดเราเห็นเลยจุด arc ทุกอย่างคมชัด ครีบชายล่างไม่มีไปกระแทกอะไรมานะครับ fin coat หรือซีลนะครับซิลิโคนจากโรงงานที่เขาปิดตามรอยต่อที่เอาเหล็กมาประกอบกันขึ้นเป็นตัวรถเนี่ย fin coat ก็เรียบร้อยดีนะครับไม่มีการสกัดไม่มีการเชื่อมต่อใหม่ไม่มีการดัดแปลงเพราะอะไร เพราะถ้ารถมันไม่เกิดอุบัติเหตุมา มันไม่มีตัดต่อ มันไม่มีเคาะ มันไม่มีดึง ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดถึงมันจะต้องดูเรียบร้อย มันจะต้องดูซีลเนี่ยเห็นไหมตามรอยต่อก็ต้องมีเป็นแนวที่ตรงคมชัดได้แนวสม่ำเสมอนะครับรูต่างๆ ปั๊มชิ้นส่วนต่างๆ ที่เป็นเลขผู้ผลิตจากโรงงานนะครับเห็นไหมรูระบายน้ำของโครงสร้างใต้ท้องรถ จุด arc จุด spot ที่เขายิงปั๊บและเหล็กมันติดกันพวกนี้มันก็จะต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ หรือการปั๊มขึ้นรูปของตัวรถ เส้นมันตรงมันคมยังไง มันก็ต้องตรงต้องคมไม่ใช่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ ดูด้านบนก็ตรงดีนะครับ พอมาดูด้านล่างโอ้โหย่นเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับเนี่ยแม้กระทั่งแผงซับ ด้านท้ายนะครับ ที่เหล็กประกบแผ่นปิดท้ายเนี่ยการยิง spot ติดกับ arc ตัวถาดใต้ยางอะไหล่เงี้ย พวกเนี้ยเห็นไหมมันก็ต้องมีความคมของเส้นต่างๆนึกออกไหมครับ หรือหูยึดโช้คหลังนะครับ ตัวคานหลัง ตัวรองสปริงด้านหลังพวกเนี้ยนะครับ ไอ้พวกนี้คือลวดเชื่อมเขาจะเป็นลวดเชื่อมทองแดงจากโรงงานนะครับ มันก็จะมีบ้างที่มันจะเป็นสีแดงๆแลบๆออกมานะครับ แล้วตามลวดเชื่อมเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะเกิดสนิมได้ก่อน เพราะมันไม่ได้เป็นเหล็กที่หลอมขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวนะครับ มันก็มีความพรุนของการเชื่อมเนี่ย ฉะนั้นในจุดเหล่านี้ถ้าเราทำการป้องกันสนิมไว้ก่อนที่มันจะเป็นสนิมลุกลาม มันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมฮะ อ่ะดูแล้วเป็นไงบ้างครับ คุณลูกค้าครับ happy ไหมช่วงล่างใสๆแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้พ่นนะ ดูกันมาตั้งนานต้องแบบ 6 นาทีแล้วเนี่ย คือยังไม่ได้พ่น ให้มาดูก่อนว่ากว่าจะพ่นกันสนิมได้เคลียร์ช่วงล่างสะอาดสะอ้านแค่ไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พ่นนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ น้ำยาพ่นกันสนิมที่ใช้กับคัน XL7 อันเนี้ยผมบอกน้องว่าช่วงล่างมันสวยนะครับ ขออนุญาตให้เป็นพ่นใสแล้วกันนะครับ ตัวที่เป็นชิ้นดำตามพวกรอยลวดเชื่อมต่างๆนานาหรือด้านหน้าปีกนกที่เป็นรอยหินกระท้อเนี่ยน้องเขาเก็บดำให้ก่อนนะครับ มันก็จะดูดำสนิทดูสวยดำนะครับ แต่ตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่คือการพ่นน้ำยาใสทับไปอีกนะครับ ซึ่งการพ่นของที่ร้านเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เราเน้นพ่นหลายชั้น เพื่อให้ได้ชั้นความหนาในการปกป้องนะครับ ไม่ใช่สาดแบบหนาๆรอบเดียวจบไม่ใช่ คือเราสาดให้ทั่วในแต่ละส่วนนะครับ สาดแล้วพักก็1ชั้น พอสาดแล้วพักอีกเป็น2ชั้น สาดแล้วพักอีกเงี้ยเป็น3ชั้น ฉะนั้นที่ร้านจะเน้นไม่ใช่เน้นการสาดหลายชั้นนะครับ เพื่อเพิ่มความหนาแล้วก็ความแน่นในการปกป้องนะครับอ่ะให้ดูคันนี้คือคันที่พ่นอยู่นะครับ แต่คันนี้คือรถลูกค้ามาใช้บริการจ่ายตังค์ให้เรานะคันนี้ก็รถลูกค้ามาใช้บริการเห็นไหมฮะไม่ใช่ว่าเราทำพ่นกันสนิมให้เฉพาะรถร้านแล้วรถข้างนอกไม่มีมาใช้บริการไม่ใช่นะเนี่ยพวกเนี้ยรถมาใช้บริการหมดเลยนะครับส่วน XL7 น่ะเป็นรถของที่ร้านเอง ซึ่งเราก็ให้มาตรฐานเดียวกัน ได้งานออกมาแบบเนี้ยสวยๆฉ่ำๆแววๆเห็นไหม คันหลังก็สวยสปริงก็สวยนะครับท่อก็สวยพื้นตัวรถสีเป็นแบบไหนเป็นแบบนั้นเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าข้างนอกที่เขาซื้อรถป้ายแดงมาเขาก็ยังมาใช้บริการกับที่ร้านนะครับฉะนั้นรถที่ร้านที่เราพ่นกันสนิมให้ขอให้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับว่ามันไม่ได้เป็นสนิมผุพังนะครับแต่เราพ่นเพราะเราอยากให้มันมีความแข็งแรงของช่วงล่างนะครับมันมีการปกป้องของช่วงล่างแล้วมันใช้งานได้นานนะครับซึ่งไม่รู้แหละว่าลูกค้าจะซื้อไปใช้งานในจังหวัดไหนพื้นที่เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงแต่อย่างน้อยเราได้ช่วงล่างที่มันมีความปลอดภัยมันมีการปกป้องมันมีการป้องกันสนิมไว้ก่อนไม่ดีเหรอครับ อ่ะถ้าใครคิดว่าดีช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ในคลิปนี้สักนิดหนึ่งซื้อไม่ซื้อไม่ว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยว่าชอบไหมถ้าคุณไปซื้อรถมือสองแล้วเขาดูแลให้แบบนี้เขาตรวจสอบช่วงล่างให้แบบสมบูรณ์เนี้ยแล้วเขาก็ยังเพิ่มความดีงามของช่วงล่างโดยการพ่นกันสนิมให้แบบ สวยๆแล้วก็ปลอดภัยแบบนี้ชอบไหมคอมเมนต์กันมานะจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยขอบคุณมากๆครับผมเอ็มอยู่สมัยค่ะแล้วเจอกันใหม่